สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน ย้อนรอยจุดเริ่มต้นและบันไดขั้นแรกของการสร้างประวัติศาสตร์สี่สาว blackpink ที่หลงรักในเสียงเพลง blackpink พลังของสาวกับประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่เกิดขึ้นทุกวัน blackpink ประกอบด้วยสี่สาวที่หลงรักในเสียงเพลง เป็นความแตกต่างแต่ลงตัวที่ทำลายทุกสถิติ และเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับตัวพวกเธอเองทุกวัน สี่สาวที่หลงรักในเสียงเพลง กับชีวิตเป็นเด็กฝึกที่เตรียมพร้อมเป็นศิลปิน ในวงการไอดอลเกาหลี การเดบิวต์ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เหตุผลที่พูดแบบนั้นเพราะก่อนจะเป็นศิลปิน พวกเขาต้องผ่านชีวิตการเป็นเด็กฝึกมาก่อน ชีวิตที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบและข้อห้ามมากมาย รวมถึงต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งเพื่อการประเมินรายเดือน และอาจจะออกไปพักได้เป็นครั้งคราว ในสารคดี Blackpink Light Up the Sky พูดถึงระยะเวลาการเป็นเด็กฝึกของทั้งสี่คนไว้ว่า เจนนี่ เด็กสาวจากนิวซีแลนด์ ใช้เวลาเป็นเด็กฝึก หก ปี จีซูพี่ใหญ่ของวงจากโซล และลิซ่า เด็กไทยคนแรกของค่าย วาย จี เป็นเด็กฝึกอยู่ ห้า ปี ส่วนโรเซ่ สมาชิกคนสุดท้ายที่หอบกีตาร์มาจากออสเตรเลีย ใช้เวลาเป็นเด็กฝึกทั้งหมด สี่ ปี ฉันว่าสิ่งที่ทำให้ K-ป๊อป เป็น K-ป๊อป คือช่วงเวลาที่เราเป็นเด็กฝึก เราอยู่ด้วยกันเหมือนโรงเรียนประจำ เราซ้อม สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เจนนี่พูดถึงความทรงจำในวันวานผ่านสารคดี ขณะที่จีซูพี่สาวของวงบอกว่า ช่วงแรกฉันต้องเรียนเยอะมาก ต้องเรียนเต้น สามถึงสี่ คลาส และซ้อมทุกวัน ต้องเรียนร้องเพลงกับครูอีก สองถึงสาม คน เป็นช่วงที่หนักมากๆ ไม่ใช่เรื่องง่ายกับเด็กคนหนึ่งที่ต้องแบกรับแรงกดดัน และตารางฝึกที่แน่นตลอดทั้งวัน รวมถึงการจัดการวางแผน และออกแบบด้วยตัวเอง เพื่อให้การประเมินรายเดือนผ่านไปได้ด้วยดี เพราะไม่มีใครรู้เลยว่า วันไหนที่พวกเธอจะต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้าน พวกเราจะต้องวางแผนทุกอย่างกันเอง เราแต่ละคนมีหน้าที่ ถ้าใครรับหน้าที่ร้อง เราจะให้เขาทำหน้าที่นั้น แต่หนูมักรับหน้าที่นักเต้น เพราะฉะนั้นหนูมักจะเป็นคนออกแบบท่าเต้น ทุกเดือนทุกๆเดือนจริงๆ ตลอด ห้า ปี หลังจากการประเมินทุกเดือน เราจะถูกให้คะแนน คนไหนได้ A คนไหนได้ B และคนไหนได้ C ลิซ่าอธิบายชีวิตเด็กฝึกของเธอไว้ในสารคดี Blackpink Light Up the Sky ชีวิตของพวกเธอดำเนินไปโดยไม่รู้อนาคตว่าพวกเธอจะได้เดบิวต์เมื่อไหร่ ทั้งสี่คนถูกจับให้เข้าไปแสดงร่วมกับเด็กฝึกอื่นๆ จนมาถึงวันที่ทั้งสี่คนมารวมตัวกัน ปี สองพันสิบห้า พวกเธออัด demo ด้วยกัน จีซูพูดถึงช่วงเวลานั้นไว้ว่าเราโดนประเมินด้วยกัน แล้วเราสี่คนก็ได้ทดสอบหน้ากล้อง และอัด demo ด้วยกัน มันเป็นไปเอง เราเข้ากันได้ เวลาทำงานร่วมกันในวง ฉันเห็นว่าทุกคนมีตำแหน่งหน้าที่ และทุกคนมีโอกาสได้เกิด มันเกิดจากการทำงานร่วมกัน พอคิดได้แบบนั้น มันก็เลยเปลี่ยนมุมมองของฉัน เมื่อทุกคนอยู่ถูกที่ เรื่องยิ่งใหญ่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ แม้จะมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่มุมมองของ Blackpink เธอสู้กันสุดใจ และบางครั้งมันก็เป็นความทรงจำที่ดี แต่ก็อาจจะแลกด้วยประสบการณ์ชีวิตบางอย่างที่ขาดหายไป ฉันไม่ได้เสียดายเวลาที่เป็นเด็กฝึก เรียนรู้การเต้นการร้อง แต่มีบางเรื่องที่ฉันอยากจะมีบ้าง คือได้อยู่บ้านจนอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปี หลายคนมีความทรงจำมากมายช่วงที่เป็นนักเรียนมัธยมปลาย แต่ฉันไม่เคยมีเลย เจนนี่บอก จนในที่สุดวันที่ แปด สิงหาคม สองพันสิบหก เจนนี่ จีซู ลิซ่า และโรเซ่ ก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเคป๊อปที่สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการพาหนึ่งในเพลงเดบิวต์อย่าง Boombayah ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งและสอง บนชาร์ต Billboard World Digital Song ภายในเวลาอันรวดเร็ว และเป็นเพลงเกาหลีเพลงแรกที่มีผู้เข้าชมมิวสิกวิดีโอใน YouTube สูงสุดถึง หนึ่งจุดหก พันล้านครั้ง ข้อมูลเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสอง และนี่คือจุดเริ่มต้นและบันไดขั้นแรกของการสร้างประวัติศาสตร์ของวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีที่ชื่อว่า Blackpink แม้จะยังคงมีเรื่องที่ต้องรอความชัดเจน แต่สิ่งที่เรารู้ในตอนนี้คือประวัติศาสตร์ของสี่สาว Blackpink ยังคงดำเนินต่อไป ประวัติศาสตร์ที่ไม่ได้มีใครเขียนแทน แต่เกิดจากพลังของหญิงสาวสี่คนที่หลงรักในเสียงดนตรี และมีฝันเดียวกัน เขียนขึ้นด้วยตัวพวกเธอเอง เรื่องราวของ Blackpink ไม่ต่างจากหนังเรื่องหนึ่งที่เราต้องติดตามตอนต่อไป ทุ่มสุดตัว อ้ำคว้าได้ช่อดอกไม้งานแต่งเมบิ๊ก พร้อมเผยสเปคลุ้นเป็นเจ้าสาวคนต่อไป เป็นงานแต่งที่สนุกสนานชื่นมื่นมากๆสำหรับนักแสดงสาวเมพิชนาธที่ควงเจ้าบ่าวนักธุรกิจคนดังบิ๊กอัครวัฒน์เข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งช่วงไฮไลท์ของงานแต่งอย่างการกั้นประตูเงินประตูทองงานนี้ก็ได้นางเอกซุปตาอัมพัชราภาทำหน้าที่นี้และต้องมาเจอกับแก๊งเพื่อนเจ้าบ่าวที่มีไฮโซโพกอดีตคนรักร่วมขบวนอยู่ด้วยบอกเลยสาวอัมจัดหนักจัดเต็มให้เจ้าบ่าวแจกของแบบมือเป็นระวิงแล้วยังจัดหนักเพื่อนเจ้าบ่าวที่เต้นยังไงก็ไม่ถูกใจอัมกระทั่งเอสุภชัยถึงกับลั่นเธอแกล้งเจ้าบ่าวหรือเพื่อนเจ้าบ่าว ในช่วงเย็นที่เจ้าสาวต้องโยนช่อดอกไม้สาวอัมเธอก็มุ่งมั่นเตรียมรับช่อดอกไม้จากเจ้าสาวอย่างสุดความสามารถถึงขั้นจะถกชุดสวยกันเลยทีเดียวแถมยังเปลี่ยนใส่รองเท้าแตะด้วยแต่งานนี้ทุกคนก็พร้อมใจกันหลีกทางให้ก่อนที่สาวอัมจะคว้าช่อดอกไม้แล้วขึ้นไปบนเวทีประกาศลั่นว่าไม่มีแฟนโสดค่ะพร้อมอวยพรสุดซึ้งให้กับเพื่อนสนิทเมว่า มีความสุขมากๆวันนี้เพราะน้องที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กได้มีวันนี้ฝากดูแลน้องให้ดีห้ามขัดใจเพื่อนเจ้าสาวดุมาก ทั้งนี้เมื่อถูกถามถึงสเปคว่าอยากได้แบบไหนสาวอ้ำก็ได้เผยว่าตีตีขาวขาวเล่นเกมอะไรก็ได้ไม่เลือกแล้วนาทีนี้ก่อนที่หนุ่มกันกันตถาวรพิธีกรในงานถึงกับต้องเบรกว่าเลือกเถอะท่ามกลางเพื่อนๆเชียร์กันลั่น ตำนานใหม่เมบิ๊กจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์วันเกิดดีเจพีเคปิยวัฒน์กลางงานแต่งตัวเอง เรียกได้ว่าวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่ดีมากๆเพราะเป็นที่นักแสดงสาวสวยอย่างเมพิชนาธได้จูงมือเจ้าบ่าวไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์เข้าประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วและยังเป็นวันที่ดีสำหรับ ดีเจพีเคปิยวัฒน์เข็มเพชรซึ่งวันนี้เป็นวันเกิดของเขาและเจ้าตัวได้ควงแขนภรรยาสาวไปร่วมงานแต่งของเมบิ๊กซึ่งงานนี้บ่าวสาวก็ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดเมื่อเจ้าสาวป้ายแดงเมพิชนาธจัดเค้กก้อนโตเซอร์ไพรส์วันเกิดระหว่าง after party ซะเลย โดย พี เค โพสต์ภาพน่ารักน่ารักพร้อมเขียนข้อความว่า เม and บิ๊กกับงานแต่งสุดอลังเมื่อคืนนะแถมมีเซอร์ไพรส์ฉลองวันเกิดให้พี่ด้วยคุณชายมะตูมปาร์ตี้เย็นนี้เจอกันที่สำคัญขอบคุณคุณภรรยาที่สุดที่จัดทุกอย่างให้รู้ว่าเหนื่อยแถมถ่ายละครอีกเซอร์ไพรส์มากตื่นเต้นมากดีใจมากขอบคุณทุกคนมากๆครับ ร้องว้าว ลิซ่า blackpink เจ๊ไฝยกกระเป๋าเจมส์บอนด์ให้ทำฮือฮาทั้งร้าน หลังจากที่ปรากฏโฉมลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่า blackpink กลับบ้านเกิดเมืองไทย ด้วยการสวมใส่แบรนด์ระดับโลกอย่างซีริน ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ที่คาดการมูลค่าว่าไม่ธรรมดานั้น ล่าสุดลิซ่าก็แวะไปทานร้านอาหารเจ๊ไฝ ทั้งเชฟดังยังมอบของเซตพิเศษให้ด้วยว้าวเลย ทำอะไรก็ย่อมถูกจับตามองเสมอสำหรับลิซ่าและลิสามโนบาลหรือลิซ่า blackpink ศิลปินไทยที่ดังไกลระดับโลก ที่ก่อนหน้านี้ช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานั้น ได้ปรากฏตัวลิซ่าที่สนามบินอินชอนเมืองโซลเกาหลีใต้ และเมื่อช่วงบ่ายในวันเดียวกัน ก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆชาวบลิงไทยเป็นอย่างมากว่าลิซ่านั้นจะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรบ้าง โดยล่าสุดนั้นเรียกว่าทำโซเชียลแตกพร้อมกับร้านเจ๊ไฝ แตกแตนคราครั่งไปด้วยเหล่าคนที่เดินแถวนั้นต้องมุงล้อมกันเลยทีเดียว เมื่อลิซ่าและครอบครัวคนใกล้ชิดได้เดินทางไปรับประทานอาหารมื้อค่ำที่ร้านเจ๊ไฝด้วยลุคสุดชิวๆเสื้อยืดสีชมพูหวานเจี๊ยบมาพร้อมกับกางเกงยีนเรียบๆพร้อมมัดผมจุกหลังปล่อยปล่อยหน้าทั้งสองข้างมีแว่นสวมสีชาอ่อน ซึ่งมีเจ๊ไฝเชฟชื่อดังระดับโลกนั้นมาต้อนรับด้วยตัวเองขณะที่คาดว่าลิซ่านั้นน่าจะมีการพูดคุยกับเจ๊ไฝนานพอสมควรอย่างประทับใจ ซึ่งก่อนกลับนั้นทางเจ๊ไฝเองก็ได้มอบของขวัญเซตดังเห็นในภาพด้านในซึ่งของขวัญชิ้นดังกล่าวนั้นเป็นกระเป๋าเจมส์บอนด์บรรจุของที่ระลึกซึ่งสื่อถึงเจ๊ไฝอย่างเด่นๆก็น่าจะเป็นแว่นขนาดใหญ่ที่เป็น signature ทำให้คนรู้จักเจ๊ไฝนั่นเองรวมถึงรามยอนที่ตัวบรรจุภัณฑ์เป็นภาพของเจ๊ไฝมาพร้อมกับตะเกียบ โดยตามข้อมูลนั้นชี้ว่าวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาลิซ่าได้เดินทางไปพร้อมกับผู้บริหารบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีซึ่งเจ๊ไฝเองก็มีโอกาสร่วมทำงานกับค่ายบะหมี่ดังกล่าวด้วย ลิซ่าได้ร่วมแสดงความยินดีกับเจ๊ไฝหลังคว้ารางวัลมิชลินเจ็ดปีซ้อนซึ่งเป็นร้านสตรีทฟู้ดที่ได้ขึ้นระดับโลก โดนใจมากยิวเปิดใจจี๊ดสุดหลังจากเจนนี่ถูกด่าลั่นถ้าไม่ปกป้องครอบครัวผมให้ผมไปปกป้องครอบครัวหมาที่ไหนเผยสาเหตุทำไมเจนนี่ถึงโดนปล่อย เรียกว่าจบกันด้วยดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับดราม่าเจแมนตัวตึงโลกโซเชียลที่มีการพูดหยอกล้อแบบขำๆไม่ชอบเจนนี่ได้ถ้าสดชื่นซึ่งต่อมาเจแมนได้มีการโทรเคลียร์ใจและขอโทษจนเจนนี่ถึงกับปล่อยโฮทั้งน้ำตา แถมขณะที่ยิวฉัตรมงคลสามีของเจนนี่ที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาโพสต์ปกป้องภรรยาเจนนี่ที่ถูกเจแมนไลฟ์สดหยอกล้อขำไม่ชอบภรรยาตัวเองกำลังไลฟ์สดขายของอยู่นั้นกลับมีชาวเน็ตคนหนึ่งได้เข้ามาแซะว่ายิวพูดอีกแล้ว ด้านยิวไม่ปล่อยให้แซะนานออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่ต้องออกมาปกป้องภรรยาเจนนี่ว่าถ้าผมไม่ปกป้องครอบครัวผมให้ผมไปปกป้องครอบครัวหมาที่ไหนซึ่งคนเป็นหัวหน้าครอบครัวถ้าปกป้องครอบครัวตัวเองไม่ได้คือล้มเหลวผมไม่รู้ครอบครัวคนอื่นพ่อแม่คนอื่นสอนมายังไงแต่ครอบครัวผมสอนผมมาแบบนี้ โดยตอนนี้เจนนี่คือเมียของผมและเป็นแม่ของลูกผมแม่ของยูจินถ้าผมไม่ปกป้องแม่ของยูจินให้ผมไปปกป้องแม่หมาที่ไหนปัญหามันไม่ใช่ปัญหาเสมอไปแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะตอบกลับยังไงมากกว่าซึ่งเจนนี่เป็นคนกลัวคนเกินไปเกรงใจเกินไปจนทำให้โดนเอาเปรียบในหลายๆครั้ง รวมถึงโดนมองข้ามความรู้สึกหลายๆครั้ง ขณะที่เจนนี่พูดกับสามีว่าตัวเองก็เห็นเมื่อวานโดนดราม่ากี่เรื่องพูดกันจริงๆด้านยิวก็ให้กำลังใจและปลอบภรรยาว่าช่างมันเถอะโฟกัสที่คน support โฟกัสที่ลูกค้าเอาเวลามาพัฒนาแบรนด์ของเราจะดีกว่า เพราะวันทั้งวันแค่โฟกัสแบรนด์แค่ดูแลแบรนด์ให้ครบก็ไม่พอใจอยู่แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ามีอะไรแบบนี้ปุ๊บผมจะเป็นคนที่พยายามถ้าอะไรควบคุมได้ผมจะหยุดควบคุมตัวเอง แต่อะไรที่ควบคุมไม่ได้ก็ปล่อยมันไปช่างหัวมัน น้ำลายมันฟรีใครจะพูดอะไรก็ได้พิมพ์อะไรก็ได้เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยให้คำพูดราคาถูกมาทำลายเวลาที่มีค่าของเรา บุ๋มปนัดดาเล่าหมดเปลือกนางเอกตัวท็อปยกหูปรึกษาเรื่องเงินบุ๋มปนัดดาออกมาเผยหมดเปลือกมีนางเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิงยกหูต่อสายตรงขอปรึกษาเรื่องเงินพร้อมเผยดาราโทรมาเฉพาะตอนมีเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งรอบด้านจริงๆสำหรับนางงามนักแสดงชื่อดังบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีที่ถือเป็นตัวแม่ของวงการบันเทิงอีกทั้งยังทุ่มแรงกายใจเพื่อเข้าช่วยเหลือผู้คนในสังคมอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยรวมถึงมูลนิธิต่างๆที่เธอนั้นได้เข้าไปช่วยเหลืออยู่เสมอ นอกจากนั้นบุ๋มปนัดดายังเป็นที่ปรึกษาให้กับเหล่าบรรดาคนดังอีกมากมาย ตั้งแต่ดาราน้องใหม่ไปจนถึงระดับซุปตาเบอร์ต้นๆก็ว่าได้ ทำให้เธอรับรู้เรื่องราวของคนในวงการบันเทิงค่อนข้างมาก ล่าสุดมีผู้สื่อข่าวได้เจอกับบุ๋มปนัดดาเลยได้สอบถามถึงเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงซึ่งทางบุ๋มก็ได้เล่าว่าหลายๆเรื่องของคนในวงการปกติเขาก็โทรมาหาเราทั้งนั้นเราก็รับสายอันไหนเราเอามาเล่าก็เล่าได้แต่อันไหนที่เป็นการช่วยกันก็ช่วยเหลือกันไปเมื่อวานก็อีกรายไม่อยากจะบอกแต่เมื่อผู้สื่อข่าวได้ขอให้เล่าต่อเพราะไหนๆก็เกริ่นมาแล้วทางบุ๋มก็หัวเราะแล้วเล่าว่าเป็นระดับนางเอกตัวท็อปของประเทศเขามีปัญหาเรื่องเงินกับใครสักคนหนึ่งกับคนที่จ้างงานมาปรึกษาหาทนายกันไปดังนั้นดาราโทรมาก็เป็นเฉพาะตอนที่มีเรื่องค่ะอะไรช่วยได้ก็ช่วยซึ่งผู้สื่อข่าวได้ถามต่อว่าส่วนตัวเธอคิดว่าเรื่องไหนจะจบก่อนสำหรับข่าวที่เป็นประเด็นของคนในวงการบันเทิงตอนนี้ซึ่งบุ๋มปนัดดาตอบว่าประเด็นแรกยังไงก็ต้องขึ้นศาลแต่ก่อนที่จะขึ้นศาลไกล่เกลี่ยแล้วพ่อแม่ของฝ่ายหญิงจบไปคุยกันเงียบๆอันนี้จะกับเด็กผู้หญิงมากกว่าอันนี้พูดจากประสบการณ์ในการช่วยเหลือเคสแบบนี้นะส่วนอีกคนนั้นยังไงก็เป็นคดีความเพราะมีการฟ้องร้องไปแล้วและคดีบุกรุกมันเป็นคดีที่ยอมความกันไม่ได้ เมื่อสองซอฟต์พาวเวอร์มาเจอกันลิซ่า blackpink ไปกินข้าวร้านเจ๊ไฝร้านดังระดับมิชลิน ลิซ่า blackpink ไอดอลสาวคนดังโผล่ไปกินร้านดังเจ๊ไฝร้านอาหารไทยชื่อดังระดับดาวมิชลินท่ามกลางแฟนๆที่มารอต้อนรับงานนี้เจ๊ไฝมอบ box set ชินรามยอนรสต้มยำที่เจ๊ไฝไป collab ด้วย อินสตาแกรมเชฟแคร์เผยภาพและคลิปลิซ่า blackpink ไปกินข้าวร้านเจ๊ไฝพร้อมคุณแม่ทีมงานและผู้บริหารบะหมี่เกาหลีชินรามยอนนอกจากนี้ยังมีภรรยาและลูกสาวของประธานซัมซุงเกาหลีร่วมโต๊ะอีกด้วย โดยครั้งนี้ลิซ่าได้ร่วมแสดงความยินดีที่ร้านเจ๊ไฝได้รับรางวัลดาวมิชลินเจ็ดปีซ้อน ส่วนเจ๊ไฝก็มอบ box set ชินรามยอนรสต้มยำที่เจ๊ไฝร่วม collab ให้กับลิซ่าด้วย ส่วนบรรยากาศด้านหน้าร้านนั้นมีเหล่าแฟนคลับมารอต้อนรับและทักทายไอดอลสาวคนดังอย่างคึกคัก สำหรับร้านเจ๊ไฝประตูผีเป็นร้านอาหารแบบสตรีทฟู้ดแห่งแรกและแห่งเดียวในไทยที่ได้รับรางวัลหนึ่งดาวมิชลินโดยร้านเจ๊ไฝได้หนึ่งดาวมิชลินถึงเจ็ดปีซ้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ร้านนี้เป็นร้านอาหารริมทางที่มีเมนูตามสั่งต่างๆให้เลือกชิม โดยเป็นร้านที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วในย่านประตูผี มีคำร่ำลือว่าเป็นสตรีทฟู้ดที่มีราคาสูง หากดูในเมนูแล้วค่าอาหารจานที่ถูกที่สุดก็คือ สองร้อย บาท ส่วนเมนูพิเศษที่แพงที่สุดในร้านก็คือ ราดหน้าเป๋าหือ อยู่ที่ราคาจานละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีนักชิมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ อยากจะมาลิ้มลองดูสักครั้ง จุดเด่นของร้านนี้คือวัตถุดิบสดใหม่ที่สั่งมาสดๆจากร้านประจำ คัดสรรคุณภาพให้ได้ขนาดตามมาตรฐานของทางร้าน รวมถึงการใช้เตาถ่านในการปรุงอาหาร ที่ช่วยเพิ่มกลิ่นหอมของแต่ละเมนูได้เป็นอย่างดี และร้านเจ๊ไฝแห่งนี้ก็มีชื่อเสียงทั้งในหมู่คนไทยและชาวต่างชาติ ไปจนถึงคนดังจากประเทศต่างๆ ก็ล้วนเดินทางมาชิมความอร่อยที่ร้านเจ๊ไฝ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คหม่า มหาเศรษฐีชื่อดังชาวจีน รัสเซลโค นักแสดงรุ่นใหญ่ ชื่อดังแห่งวงการฮอลลีวูด ทิมคุก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารแอปเปิล ไอดอลเกาหลีอีกหลายคน นอกจากนี้เจ๊ไฝยังได้ร่วมมือกับชินรามยอน แบรนด์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลี ด้วยการออกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชาติใหม่ รสต้มยำ และรสต้มยำแห้ง โดยจะเริ่มมีจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่แรก เรื่องนี้ต้องถึงโหนกระแส เมย์เฟื่องอารมณ์ ตอบเอง จับตาท้องลูกคนที่สอง มีน้องให้มาอยู่หรือเปล่า ถามเอสุภชัยใช้เทคนิคอะไร กลายเป็นประเด็นที่แฟนๆฮือฮาและจับตากันยกใหญ่ เมื่อผู้จัดการมือทองเอสุภชัย ได้ลงรูปคู่กับเมย์เฟื่องอารมณ์ หลังทั้งคู่ได้ไปร่วมงานวิวาห์แห่งปีของเมย์พิชญ์นาฏกับบิ๊กอัครวัฒน์ แต่ที่ทำเอาแฟนๆหลายคนหลุดโฟกัส เห็นจะเป็นหน้าท้องของแม่เมย์ จนทำให้หลายคนตั้งคำถามมาเสียงเดียวกันว่า แม่เมย์กำลังมีข่าวดี มีน้องให้มาอยู่หรือเปล่า ล่าสุดแม่เมย์ไม่ปล่อยให้สงสัยนาน โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรม แอดเมย์เฟื่อง แบบเคลียร์ชัดเจนว่า คนทักกันมาเยอะว่าท้องไหม บอกเลยนะว่าเมย์ไม่ได้ท้อง เห็นคลิปนี้ที่พี่เอลงโซเชียลก็ตกใจเช่นกันว่า ใช้เทคนิคอะไร เสกเด็กเข้าท้องเมย์ได้ขนาดนี้ อี พี เอ แอท เอ สุภชัย แฮชแท็ก ไม่ได้ท้อง ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนบันเทิงรวมทั้งแฟนๆ ที่เข้ามาคอมเมนต์รัวๆอาทิ โถโถโถพี่เมย์ของน้อง โดนพี่เอแกง ฮ่าฮ่าฮ่า พี่เมย์น่ารักจริงค่ะ พี่เอแอบบีบหุ่นตัวเองแรงไปนิดไหมคะ ต้องพาพี่เอไปออกโหนกระแส ตามมาจากใน ติ๊กต็อก ว่าแม่เมย์ท้องจริงไหม ฮ่าฮ่าฮ่าลั่นเลย พี่เมย์ถึงกับว้าวุ่นเลยทีเดียว รู้แล้วคนเก่งแม่เมย์แกงหม้อใหญ่ด้วย ไถ ติ๊กต็อก คือขึ้นเต็มฟีดเลย ออกงานคู่ลิซ่า พักโบกอม ลูกรักซิลิน เฉิดฉายครั้งแรกในไทย เตรียมห้างแตกลิซ่า blackpink ออกงานคู่พร้อม พักโบกอม กลางเมืองสยามในฐานะ Global Ambassador ซิลิน เตรียมเฮกันอีกครั้งกลับมาไทยครั้งนี้ลิซ่า และลิสามโนบาลหรือลิซ่า blackpink ปรากฏตัวให้บลิงชาวไทยได้หายคิดถึงกันแบบฉ่ำๆ ตั้งแต่ลุคแรกในสนามบิน รวมถึงดินเนอร์ในร้านอาหารยอดนิยมในไทย ที่ไม่ว่าคนดังจากมุมใดของโลก ก็ต้องเคยมาลิ้มลอง ร้านเจ๊ไฝ พร้อมสั่งเมนูเด็ดอย่างแน่นอน ล่าสุดสมกับตำแหน่ง Global Ambassador แห่งซิลิน มีการยืนยันว่าจะปรากฏตัวร่วมงานเปิดตัวช็อปใหม่ ที่สำคัญคือออกงานคู่กับอีกหนึ่งลูกรักของแบรนด์ พักโบกอม ในวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ณ ซิลินสยามพารากอน ชั้น เอ็ม ชั้นเดียวกับ บี ที เอส ทางออก ห้า ก่อนหน้านี้พักโบกอมและลิซ่าเคยปรากฏตัวร่วมกันในงานของซิลินกว่าหลายครั้ง ซึ่งมี วี บี ที เอส รวมอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง ในงาน Men Paris Fashion Week Collection เสื้อผู้ชาย Spring and Summer สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศฝรั่งเศส และพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม ในงานดินเนอร์ปาร์ตี้ของซิลิน ที่จัดขึ้นที่ Hotel du Cap Eden Roc ณ เมืองปารีส รวมถึงการเปิดตัว Pop-Up Store ของแบรนด์ที่ประเทศเกาหลีใต้ด้วย โดยพักโบกอม นับว่าเป็นนักแสดงชายชาวเกาหลีคนแรกที่ขึ้นแท่นเป็น Global Brand Ambassador ของซิลิน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ